ครับวันนี้กับ QCMPRO ตรวจรับบ้านนะครับ ก็จะพามาดูสาเหตุนะครับที่น้ำนะครับจากตัวบ้านมันไม่ไหลระบายไปหน้าบ้านนะครับ เนื่องจากตัวบ่อพักนะครับเห็นไหมครับ หนึ่งก็คือนะครับขอบนะครับไม่ได้ซีลนะครับ ไม่ได้ซีลทีเนี้ยน้ำมันก็ ไหล ไปตามข้างท่อนะครับไม่ได้มาไม่ไม่ได้โดนบังคับมาในท่อนะครับแล้วก็สองก็คือเห็นไหมครับเนี่ยหัวท้ายนะหัวท้ายเขาไม่ได้ไม่ได้ซีลเลยเป็นโพรงนะครับดินหล่นลงมาเต็มหมดเลยนะครับแล้วก็ จะมีพวกเศษวัสดุนะครับขวดนมขวดน้ำนะครับ ซึ่งสภาพนี้ก็ไม่สามารถบำบัด ไหลจากตัวบ้านไปสู่ท่อ เมนโฮในถนนแล้วก็ออกสู่ ท่อน้ำบำบัดในสาธารณะได้นะครับ นะครับก็คือเทสยังไงก็ไม่ไปนะครับเพราะว่า ท่อจะเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ ความเรียบร้อยในบ่อค่อนข้างที่จะ ไม่เรียบร้อยจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวแจ้งพี่ช่างให้เขาเกาท่อเก็บท่อเก็บปลายท่ออะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาเทสใหม่อีกทีนะครับฝากเป็นเคสศึกษานะครับขอบคุณครับ